ช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับ
สวัสดีครับช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับนะครับ
นี่นี่แฟนคลับพี่โหน่งนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้กลัวเหมือนกันเลย
อ๋อ
แฟนคลับพี่โหน่ง
ไม่ปล่อยอ้วนอย่างเงี้ย
แหมก่อนจะบอกเขาบอกตัวเองก่อนไหม พูดถึงเรื่องอำ
เออ
เวลาโดนอำโดนพี่เท่งอำพี่หม่ำอำพี่โกรธไหม
ไม่ถ้าเป็นตุ๊กกี้โกรธ
ไอ้ขาหนีบดำ ไอ้จักรแลเหม็นไอ้สร้อยคอชุดไทย
ไอ้ขาหนีบดำมันก็โกรธแล้วล่ะ นะโกรธตั้งแต่ขาหนีบดำตุ๊กกี้โกรธไหมเวลาเขา
ไม่ ไม่โกรธเพราะว่า
เลอเอา
ไอ้
โกรธไหม
ตกใจ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธแต่พี่กับพี่เท่งเนี่ยถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่นะพี่หม่ำอยู่ยาก
เออ
หรือพี่หม่ำถึงเป็นคนระแวดระวังมาก
ต้องหาพวกปลิงตัวใหญ่ตัว
เฮ้ย
แขนงี้นะ
พี่หม่ำกลัวปิงเหรอ
กลัวปลิง
ปิงบ้าบอกคอแตกเลยทุกแขน
พี่หม่ำกลัวปลิงทุกที
เฮ้ย พี่หม่ำเขากลัวปุ๊บแล้วพี่หม่ำกลัวปิงพี่โหน่งกลัวอะไร
ตอนแรกก็ไม่กลัวพอดังแล้วก็หาอะไรกลัว
แต่ว่าเวลาเราแกล้งเราของปลอมมาแกล้ง
อ่า
นี่ไอ้จระเข้ก็จระเข้ปลอมๆ
ใช่
ตุ๊กแกก็ตุ๊กแกกบก็กบปลอมๆ
กบป้องแต่เดินได้
ไปดูพี่หม่ำโดนเอาคืนบ้าง
อ่าดูดูพี่หม่ำ
หนักไม่หนักไม่รู้ดูเองค่ะ
อ่ะไปดูเลยครับ
ลูกจะให้เขาทำอะไรล่ะลูก
ให้ลอดท้องช้าง
คำโบราณ
งั้นทำพิธีให้ลูกสาวฉันเลยเฮ้ย
คำโบราณลอดท้องช้าง
เอาช้างมา
อุ้ย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร อะไรคุมทำไมด้านล่าง
เนี่ยไปรอดซะแต่ลักษณะดูแล้ว ไม่น่ารอด แต่ก็รอดเพราะว่าลำเพยได้ไปเกิด
มีอะไรหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่มีอะไรแค่นี้แหละรอดมา อ่าปา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมตัวที่จะไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
แหมไม่ทำไมแบบมันอ่อน โอ้ย
ไอ้สองแตกบาทนะ
แหมตกแต่พี่จะกลัวอะไร
อ่าปรบมือให้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้เอาฮาซะนี่ก่อน
อ่ะเท่านี้
โอ้ยยังมีอีกหลายช่วงเลยที่ฮา
มีหลายช่วงมีเยอะค่ะ
เอาละครับครั้งหน้าใครแกล้งใครนะครับในช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับครับเอาเอ๊ะ